อินเดียใช้มอไซค์อะไรบ้างเดี๋ยวเราพามาดูกันนะครับ ส่วนใหญ่เท่าที่เราเห็นเนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าถ้าเป็นรถออโต้ของเขาจะเป็นสกูตเตอร์แบบเล็กๆไปเลย และถ้าเป็นรถมีเกียร์เนี่ยมันจะเป็นเกียร์แบบคลัตช์มือนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นทรงแบบพวกรถส่งแก๊สนะ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์อย่างฮีโร่นะครับที่แตกจาก Honda นะเมื่อก่อนเขาเคยทำ OE ให้กับทาง Honda นะครับผมในนามว่า Hero Honda ตอนนี้เขาก็แตกมาเป็นแบรนด์ของตัวเองแล้วนะครับ แล้วก็พวก Honda ก็จะมีหลายรุ่นนะ อย่างที่ผมเช็คมาเนี่ยชื่อรุ่นชายจะเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดนะครับ ในส่วนของตัวรถมีเกียร์เนาะแล้วก็ตัวนี้นะครับ Activa เนี่ยเป็นรถสกูตเตอร์ที่ขายดีที่สุดนะ ต้องบอกว่าที่ผมมาตรงนี้เรายังไม่ค่อยเห็นพวก รถไฟฟ้าเท่าไหร่นะ คือ น้อยมากๆเลยครับ ส่วนใหญ่ก็ ต้องบอกว่าเป็นรถที่เน้นทำราคาถูกนะ ไม่มีเทคโนโลยีอะไรมากมายนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกรถเก่าๆ สกูตเตอร์เก่าๆ แบบนี้นะครับ ที่เห็นเนี่ยคือ Honda Hero นะครับ แล้วก็แบรนด์ Hero เนี่ยจะเยอะมาก อย่างนี้ก็จะเป็นตัวแบรนด์ Pulsar นะครับ NS 160 เป็นสปอร์ต เป็น Naked Sport ประมาณนี้ โดยรวมประมาณนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า รถส่วนใหญ่เนี่ยจะมีพอๆกันทั้งในฝั่งของรถมีเกียร์นะครับ ที่เป็นคลัตช์มือแบบพวกทรงแบบรถส่งแก๊สทั้งหลายนะครับ แล้วก็สกูตเตอร์เล็กนะครับ นี่ก็เป็นสกูตเตอร์อีกรุ่นหนึ่งตัวเล็กนะครับของทาง Honda ที่ขายดี รองลงมาจาก Activa ชื่อรุ่นว่า Dio Dio นี่ก็จะเป็นทรงแบบสปอร์ตมากยิ่งขึ้น นี่ก็เป็นรถ แบรนด์ Royal Enfield เองนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นตัวเริ่มต้นอย่าง 350 คันนี้ก็จะเป็น Bullet แล้วก็แบรนด์ Pulsar เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่เห็นเยอะเหมือนกันนะครับ นอกจาก Hero นะ อันนี้ก็ 350 Royal Enfield ตัวครับ เป็นคลาสสิก แล้วก็พวกสกูตเตอร์อย่าง Activa ซะเยอะเลยนะครับ Honda เนี่ยต้องบอกว่าเยอะมากๆ Hero Honda เนี่ยฮะ อันนั้นก็ Hero เยอะจริงๆครับ Yamaha นี่คือต้องบอกว่าแทบไม่เห็นเลยนะ
ต่างชาติไง เฮ้ยฝั่งนู้นมีแมคโดนัลด์นะ พิซซ่า
โอ้ นี่มี Burgman Street ด้วยนะครับ ตัวเล็ก ที่ดูเนี่ยสกูตเตอร์นี่ต้องบอกว่ามีแต่ Honda Activa นะครับ เยอะมากๆเลย นี่นะครับ Yamaha แต่ว่าไม่ใช่ MT มันจะเป็นตัวรหัสว่า FZS นะ ซึ่งที่นี่เขาจะใช้เป็นแบบเครื่องหม้อลมหมดเลย นี่นะครับแล้วเราก็จะเห็นว่าเป็นนี่ Royal Enfield 350